โชคของท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะ สื่อนำโชคของคุณนะคะ คือเซนส์ของคุณลางสังหรณ์ของคุณนะคะะความฝันด้วยนะ เลขหน้าไพ่คือหนึ่งแปดนะคะ หรือไม่คะ คนเจ็บคนจากนะคะ รถยนต์ประสบอุบัติเหตุเนาะเป็นทุกขลาภนะ เลขหน้าไพ่คือนะคะหนึ่งแปดเอ้ยหนึ่งหกนะคะ พูดผิดหนึ่งแปดหนึ่งหกนะคะแล้วใบที่สามนะคะ ตัวคุณเองมีโชคมีลาภนะคะ เลขหน้าไพ่ก็คือหนึ่งเจ็ดนะคะ สื่อนำโชคของท่านที่เกิดในวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะ ดวงคุณมีโอกาสมีโชคนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าสื่อนำโชคก็คือความฝันนะคะ ทุกขลาภเนาะซ่อมรถแล้วแล้วอาอาจจะมีโชคตามมานะคะ หรือไม่ก็อายุคนเจ็บคนจากนะคะ หรือไม่ก็ตัวคุณเองนะคะ มีโชคมีมีลาภอยู่เนืองๆนะคะ เลขหนึ่งเจ็ดนะคะ ขอให้ท่านที่เกิดในวันจันทร์ในสัปดาห์นี้มีโชคมีลาภนะคะหนึ่งแปด หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ ขอให้คุณโชคดีมีโชคมีลาภค่ะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ